ถ้าวันหนึ่ง ฟ้าทั้งผืนแตกออก เงามืดโบราณตื่นขึ้นจากใต้โลก และแสงสุดท้ายของมนุษย์ อยู่ในมือของคุณ คุณจะกล้าลุกขึ้นสู้หรือปล่อยให้โลกถูกกลืนหายไป นี่คือเรื่องราวของคืนที่ท้องฟ้าเปลี่ยนสี เงาเมหมาปรากฏ และความหวังเพียงหนึ่งเดียว คือพลังที่ไม่มีใครเคยรู้ว่ามีอยู่จริง เตรียมหายใจไม่ทั่วท้อง เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป จะทำให้คุณมองโลกดึกดำบรรพ์ไม่เหมือนเดิมอีกเลย เสียงตะโกนแห่งความกล้านั้นก้องสะท้อนอยู่เหนือผืนน้ำ ก่อนจะถูกคลื่นกลืนหายไปในพายุ แต่ชายหนุ่มที่กลายเป็นแสงรู้ นั่นคือเสียงแห่งจิตวิญญาณมนุษย์ครั้งแรกของโลก บนชายฝั่ง เผ่าพันธุ์มนุษย์ยุคแรกวิ่งหนีคลื่นยักย้าย บางคนล้ม บางคนพยายามช่วยพวกพ้อง แต่ในสายตาของพวกเขา แสงสีทองเล็กๆยังคงเต้นอยู่ในอก หนึ่งในนั้นเด็กชายตัวเล็กที่ถือไม้แหลมในมือ ยืนหยัดไม่หนี เขามองทะเลด้วยสายตาแข็งกร้าว สายฟ้าฟาดลงบนพื้นใกล้ตัว แต่เขาไม่ถอยแม้แต่นิ้วเดียว คลื่นแรกซัดเข้าฝั่ง แต่ทันใดนั้น ลมหมุนรอบตัวเด็กคนนั้นกลายเป็นวงพลัง แสงสีทองจากอกเขาพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า มนุษย์คนอื่นๆหยุดมอง พายุเริ่มชนะ คลื่นที่กำลังจะกลืนทุกอย่างหยุดกลางอากาศเพียงชั่ววินาที เหนือผืนน้ำ เงาดำยักษ์ย้ายที่เคลื่อนไหวช้าๆหยุดลง ดวงตาสีแดงของมันรีลงเล็กน้อย ราวกับรับรู้ถึงบางสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ เสียงหัวเราะแผ่วดังขึ้นในท้องฟ้า เสียงของชายหนุ่มผู้เคยเป็นแสง ใช่ เจ้าคือจุดเริ่มต้นของพวกเรา เด็กชายไม่รู้ว่ามันคือเสียงใคร แต่เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งในหัวใจ ความอบอุ่น ความกล้า และภาพของผู้ชายที่ยืนอยู่ท่ามกลางแสงสีทอง เขาชูไม้ขึ้นสูง ตะโกนสุดเสียง เสียงนั้นทะลุทะลวงผ่านพายุและเงามืดทั้งหมด จากนั้น คลื่นแตกกระจาย เงาดำใต้ทะเลถอยกลับช้าๆ ฟ้าค่อยๆเปิด และฝนแรกของโลกใหม่นั้นก็ตกลงมา หยดน้ำเย็นสัมผัสผิวเด็กชาย เขาหายใจแรง หัวใจเต้นดังเหมือนเสียงกลองของชีวิต เผ่ามนุษย์เริ่มรวมตัวรอบเขา ไม่มีคำพูด ไม่มีภาษา มีเพียงแววตาที่สื่อถึงบางสิ่งเดียวกัน เราจะไม่หนีอีกต่อไป เหนือฟ้า แสงสีทองลอยวนเหนือกลุ่มมนุษย์ ค่อยๆส่องลงมาราวกับอวยพร ชายหนุ่มผู้กลายเป็นจิตแห่งสมดุล เฝ้ามองจากเบื้องบน เขาไม่อาจพูด ไม่อาจแตะต้อง แต่เขายิ้ม เพราะตอนนี้เขาเห็นมันชัดเจน พลังที่เขามอบให้ไม่ได้สูญเปล่า มันกลายเป็นจิตแห่งการต่อสู้เพื่อชีวิต ซึ่งจะอยู่ในเผ่าพันธุ์นี้ ตลอดกาล เวลาผ่านไป ปีแล้วปีเล่า มนุษย์เริ่มเรียนรู้ เริ่มสร้าง เริ่มฝัน และเริ่มลืมเรื่องของชายผู้ให้กำเนิดแสง แต่บางคืน เมื่อฟ้าผ่ากลางพายุ แสงสีทองจะแลบผ่านขอบฟ้า และคลื่นจะสงบนิ่งอย่างประหลาด ผู้เฒ่าจะเงยหน้ามองและกล่าวเบาๆ ผู้พิทักษ์แห่งสมดุล ยังเฝ้ามองเราอยู่ ส่วนที่ก้นทะเลลึก ใต้เงาแห่งภูเขาไฟที่หลับไหล ดวงตาสีแดงสองดวงค่อยๆเปิดขึ้นอีกครั้ง ช้าๆ นิ่ง และเงียบงัน เพราะความสมดุลไม่เคยคงอยู่ตลอดไป ใต้ท้องทะเลลึกที่มืดมิดจนแสงไม่อาจส่องถึง เงานั้นค่อยๆขยับ ราวกับสัตว์โบราณที่เพิ่งตื่นจากการหลับยาวนับพันปี ฟองอากาศแตกตัวขึ้นจากพื้นหิน เสียงครืดคราดของเปลือกโลกสั่นสะเทือน สิ่งมีชีวิตเล็กๆรอบนั้นแตกกระเจิง สัญชาตญาณแห่งความกลัวในทุกชีวิตเริ่มตื่น เงาดำเปิดตาช้าๆ ดวงตาสีแดงลุกวาบเหมือนเปลวเพลิงในความมืด แต่ครั้งนี้ ในแสงนั้นแฝงด้วยบางสิ่งใหม่ เศษแสงสีทองจางๆที่ไม่เคยมีมาก่อน บนพื้นโลก มนุษย์เริ่มสร้างหมู่บ้านเล็กๆ มีไฟมีเสียงโห่ร้องมีชีวิต เด็กๆวิ่งไล่กันใต้แสงอาทิตย์ แต่ในยามค่ำคืน หลายคนเริ่มฝันเห็นภาพเดียวกัน ท้องทะเลที่มีดวงตาสีแดงลอยอยู่ในความมืด ชายชราในหมู่บ้านคนหนึ่งเงยหน้ามองฟ้า เขาเป็นหนึ่งในผู้เฒ่าที่เคยเห็นแสงทองแห่งผู้พิทักษ์ ใบหน้าที่เคยยิ้มกลับซีดลง ถึงเวลานั้นอีกแล้ว เขาพึมพำ ในคืนนั้นเอง ลมพัดแรงจนเปลวไฟในกระท่อมดับ สุนัขเริ่มเห่า พื้นดินสั่นเป็นจังหวะ เสียงคลื่นกระแทกฝั่งดังก้องอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ที่กลางทะเล แสงสีแดงพุ่งทะลุน้ำขึ้นสู่ท้องฟ้า กระจายตัวเป็นเส้นเหมือนสายฟ้า และในวินาทีนั้น เงาดำมือหมาก็ปรากฏขึ้น มันไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่เครื่องจักร แต่มันคือเงาแห่งเจตจำนงที่ยังหลงเหลือจากอดีต พลังดิบที่เคยถูกผนึกไว้ในใต้โลก แสงทองบนฟ้ากระพริบ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความว่าง เสียงของชายหนุ่มผู้เคยเป็นจิตแห่งสมดุล ข้าเตือนแล้ว ความมืดไม่เคยตายมันเพียงรอเวลา เขามองดูเงานั้นแผ่ขยาย จนกลืนขอบฟ้าครึ่งหนึ่ง พลังของเขาอ่อนลงตามกาลเวลา เขาไม่อาจต่อสู้ได้เหมือนเดิม แต่มนุษย์ พวกเขายังอยู่ พวกเขามีแสงที่เขาทิ้งไว้ ในหมู่บ้านเล็กๆเดิม เด็กชายที่เคยตะโกนใส่พายุในวันนั้น ตอนนี้เติบโตเป็นผู้นำเผ่า ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลและแววตามั่นคง เขามองเห็นท้องฟ้าที่แยกออกด้วยแสงสีแดง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ในอกของเขาแสงสีทองจางๆเริ่มส่องขึ้นอีกครั้ง ถึงเวลาของเราแล้ว เขาพูดกับทุกคน ผู้พิทักษ์อาจล่วงลับ แต่เลือดของเขายังไหลในตัวเรา มนุษย์หลายร้อยคนเงยหน้าขึ้น พวกเขาไม่มีอาวุธ มีเพียงหินไม้และไฟ แต่แสงทองจากอกของแต่ละคนเริ่มเชื่อมต่อกัน กลายเป็นเส้นพลังที่ทอดยาวไปทั่วผืนดิน เหนือท้องฟ้า ชายหนุ่มผู้เป็นแสงเฝ้ามองภาพนั้น น้ำตาของเขาเปล่งประกายเหมือนดาว ใช่ พวกเจ้าเข้าใจแล้ว โลกไม่ต้องการผู้ปกป้องเพียงหนึ่งอีกต่อไป ในชั่วขณะนั้น แสงนับพันพุ่งขึ้นจากพื้นโลก รวมตัวกันเป็นเกราะพลังขนาดมหึมา พุ่งเข้าปะทะกับเงาดำจากใต้ทะเล เสียงระเบิดสะเทือนจักรวาล คลื่นพลังแผ่ไปทั่วฟ้าและดิน เงาดำคำรามแต่ถูกผลักกลับไปทีละน้อย เส้นแสงสีทองแผ่ซ่านไปทั่ว ชายหนุ่มที่ลอยอยู่บนฟ้าหลับตา เขายิ้ม นี่แหละสมดุลที่แท้จริง เสียงคำรามสุดท้ายของเงาดังก้องก่อนจะสลาย คลื่นซัดเข้าฝั่งอย่างอ่อนแรง ฟ้ากลับมาดว่างอีกครั้ง บนพื้นดิน มนุษย์ค่อยๆลืมตา พลังที่เชื่อมโยงกันค่อยๆจางลง แต่ในหัวใจของพวกเขา ความกล้าความศรัทธาและความเป็นหนึ่งเดียว ยังคงส่องแสงไม่ดับ และเมื่อคืนผ่านไป ที่ปลายขอบฟ้า มีแสงสีทองพาดข้ามฟ้าอีกครั้ง เงียบนาน แต่งดงาม เสียงสุดท้ายจากฟากฟ้าดังแผ่ว ตราบใดที่ยังมีมนุษย์ ข้าก็ยังคงอยู่ แสงสีทองค่อยๆเลือนหายไป แต่ความอุ่นในอากาศยังคงตกค้าง ราวกับฟ้าทั้งผืนยังเก็บลมหายใจของผู้พิทักษ์ไว้ ผู้นำเผ่ายืนมองขอบฟ้าจนแสงเช้าปรากฏ ลมอ่อนพัดผ่านหน้า แต่ในความสงบนี้ มีบางสิ่งแปลกประหลาดแฝงอยู่ใต้พื้นดิน เสียงตึบตึบเบาๆดังขึ้นจากใต้เท้า เหมือนจังหวะหัวใจของบางสิ่งที่กำลังตื่น เขาชนะ มองพื้นดินที่สั่นเป็นระลอกเล็กๆ สัตว์ในป่าหยุดนิ่ง นกหยุดส่งเสียง ลมพัดผ่านต้นไม้เหมือนคำเตือน จากกิ่งไม้สูง นกสายพันธุ์โบราณตัวหนึ่งเปล่งเสียงหวิว แล้วบินหนีไปทางภูเขาอย่างรวดเร็ว ฝูงสัตว์ตามทางต่างครูกันหนี ราวกับรู้ว่าบางอย่างกำลังจะโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง ผู้นำเผ่ากัดฟันแน่น มันยังไม่จบ พื้นดินหน้าหมู่บ้านแยกออก ดินกระจายเป็นฝุ่นควัน และจากรอยแยกนั้น มีแสงสีม่วงส่องขึ้นมา เป็นสีที่ไม่เคยปรากฏในฟ้าหรือดิน สีที่ไม่ใช่ของผู้พิทักษ์ และไม่ใช่ของเงามืดเดิม ลมหายใจของเขาชะงักทันที เพราะในแสงสีม่วงนั้น มีเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงที่เหมือนมาจากยุคก่อนแม้แต่สัตว์ยักษ์ย้ายจะถือกำเนิด คำกระซิบนั้นฟังเหมือนคำเรียก ใช่แผ่วแต่แทรกเข้ามาในหัว ปลด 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 ดินที่แยกอยู่ค่อยๆเปิดกว้าง เหมือนมือมองไม่เห็นกำลังถ่างพื้นโลกออก แสงสีม่วงหมุนเป็นวงกลม สร้างลำแสงสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วบางสิ่งก็เริ่มขยับจากใต้รอยแยกนั้น เสียงเหมือนกระดูกโบราณเสียดสีกัน เสียงเหมือนลมหายใจแรกของอสูรที่ถูกลืม มนุษย์ทั้งหมู่บ้านยืนตัวแข็ง ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว ผู้นำเผ่าจ้องเข้าไปในหลุมแสง หัวใจเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขาเริ่มจำได้ว่าในตำนานนั้น มีอีกหนึ่งพลังที่ถูกผนึกไว้พร้อมกับเงามืด พลังที่ไม่ควรถูกปลุก พลังที่แม้แต่ผู้พิทักษ์ก็หวาดกลัว จากใต้ดิน เงาร่างหนึ่งสูงขึ้น เกินขนาดของสัตว์ยักษ์ย้ายใดในยุคดึกดำบรรพ์ โครงร่างเหมือนงูผสมมนุษย์ ดวงตาหลายคู่เปิดพร้อมกันทีละคู่ ส่องแสงสีม่วงเจิดจ้า เสียงกระซิบหยุดลง ถูกแทนด้วยเสียงทุ้มต่ำ สั่นสะเทือนไปทั้งผืนดิน ในที่สุด ข้าก็ได้ฟื้น ผู้นำเผ่าสูดลมหายใจลึก มือกำอกที่ยังคงมีแสงทองจางๆเหลืออยู่ เขาเงยหน้า ดวงตาไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย เพราะเขารู้ทันทีว่า ศึกครั้งนี้ ไม่ใช่การปกป้องโลกอีกต่อไป แต่เป็นการปกป้องความเป็นมนุษย์เอง และยังไม่ทันเขาจะก้าวออกไป เงามืดสีม่วงก็พุ่งทะยานขึ้นฟ้าแผ่ผีกว้างจนบังพระอาทิตย์ทั้งดวง แสงสว่างหายไป ท้องฟ้ากลายเป็นสีมืดสนิท เสียงของมันดังซ้ำอีกครั้ง คราวนี้ดังไปทั่วโลก เตรียมรับคืนวันที่แท้จริงของข้า เสียงนั้นก้องสะท้อนออกไปไกล ราวกับโลกทั้งใบสั่นสะเทือนพร้อมกัน ต้นไม้โบราณแตกหัก แม่น้ำระเบิดเป็นฝอยน้ำ สัตว์ดึกดำบรรพ์พากันวิ่งหนีจนพื้นป่าแทบพังทลาย ท้องฟ้าที่เคยสว่างกลับถูกบดบังด้วยเงามืดหมือหมา สีม่วงเข้มคลุมทั่วฟากฟ้า เหมือนคืนอันไร้จันทร์ที่ถูกยืดให้ยาวไม่สิ้นสุด ผู้นำเผ่าเงยหน้ามอง ลมหายใจร้อนระอุออกมาจากอก แสงทองที่เคยจางเริ่มกลับมาส่องขึ้นช้าๆ เหมือนหัวใจของเขากำลังตอบสนองต่อภัยที่กำลังคลืบคลาน รอบตัวเขา สมาชิกเผ่ากว่า70ชีวิตสั่นด้วยความกลัว บางคนร้องไห้ บางคนทรุดลงกับพื้น บางคนมองฟ้าเหมือนหมดหวัง แต่ทันใดนั้น เสียงหนึ่งแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลัง เขาไม่ได้สู้คนเดียว หญิงสาวร่างผอมบางเดินออกมาจากกลุ่ม ผมยาวของเธอโบกไหวตามลม แสงสีทองเล็กๆเปล่งขึ้นที่ฝ่ามือของเธอ เป็นแสงที่เหมือนกันกับของผู้พิทักษ์แต่สว่างกว่าในบางช่วง ชายหนุ่มผู้นำเผ่ามองเธอด้วยความตกใจ เจ้า รอดมาจนถึงตอนนี้ได้อย่างไร หญิงสาวยิ้มบางๆ ข้ากับเจ้าถือกำเนิดในคืนเดียวกันจำได้หรือไม่ พลังของเรา มันไม่เคยมีแค่เจ้าเพียงคนเดียว แสงสีทองในมือเธอเติบโต สะท้อนกับแสงที่อกของเขา ทั้งสองแสงค่อยๆเชื่อมเข้าหากัน เกิดประกายพลังเหมือนสายฟ้าแผ่ผ่านอากาศ พื้นดินใต้เท้าทั้งสองคนสั่นแรง ลมหมุนวนกลายเป็นพายุเล็กๆ เพราะพลังที่หลับไหลมานานเกินไป กำลังถูกปลุกพร้อมกัน เงามืดบนฟ้าหยุดเคลื่อนไหว มันหันศีรษะที่ยาวเหมือนอสรพิษลงมา หลายดวงตาของมันกระพริบพร้อมกัน เหมือนกำลังมองเห็นสิ่งที่มันเกลียดที่สุด พลังแห่งแสง มันทำราม เสียงลึกต่ำจนกระดูกในร่างมนุษย์สั่นไปทั้งตัว เมฆทั้งฟ้าหมุนตามเสียงนั้น ฟ้าผ่าปรากฏเป็นเส้นสีม่วงแตกแขนง ผู้นำเผ่าค่อยๆยืนตัวตรง หญิงสาวยืนเคียงข้าง ทั้งสองมองขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกัน แสงจากทั้งคู่ขยายใหญ่ จนคนทั้งหมู่บ้านต้องหลับตา พลังนั้นสว่างขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจะทะลุท้องฟ้าที่มืดมน เงามืดเริ่มขยับ แพร่ผีกว้างออกอีก เพื่อโถมลงมาตู่โตมทั้งสองพร้อมกัน เสียงลมหายใจของมันดังเหมือนภูเขาถล่ม ควันสีม่วงพุ่งออกจากปาก ร่วงลงสู่พื้นโลกเหมือนฝนแห่งความตาย ดวงตาของผู้นำเผ่าเบิกกว้าง หัวใจเต้นดัง เขาก้าวไปข้างหน้าเพียงหนึ่งก้าว ก้าวที่จะแบกรับชะตาของโลกทั้งใบ แต่ในวินาทีนั้นเอง เสียงจากบนท้องฟ้า ไม่ใช่เสียงเงามืด แต่เป็นเสียงใหม่ เสียงที่ทั้งนุ่มลึกและก้องไกล เสียงที่ทุกคนในหมู่บ้านเคยได้ยิน เสียงของผู้พิทักษ์คนเดิม อย่ากลัว ข้ายังไม่ลับไปจากโลกนี้ แสงทองเส้นหนึ่งพุ่งลงมาจากฟ้า แตกกระจายเป็นเส้นเล็กๆ ตกลงรอบตัวผู้นำเผ่าและหญิงสาว และภายในเศษเสี้ยววินาที ก่อนที่เงามืดจะถลาลงมา แสงนั้นเริ่มรวมตัวกันเป็นรูปร่างของบางสิ่ง แสงสีทองหมุนวนกลางอากาศ ประกายแต่ละจุดรวมเข้าหากัน เหมือนเศษวิญญาณนับพันที่ค่อยๆกลับมามีชีวิต จนเกิดเป็นโครงร่างสูงใหญ่ มีลมหายใจ มีพลัง และมีความอบอุ่นที่มนุษย์ทุกคนจำได้ดี รูปร่างนั้นเริ่มชัดเจนขึ้น แสงทองไหลผ่านแขนขา และเปล่งประกายออกจากดวงตาทั้งสองข้าง เป็นดวงตาที่เคยมองโลกด้วยความเมตตา และเคยต่อสู้เพื่อรักษาสมดุลมาเป็นพันปี ผู้พิทักษ์กลับมายืนอีกครั้ง ดินใต้เท้าสั่นตามแรงพลัง แสงลามออกไปทั่วผืนป่า ต้นไม้โบราณเริ่มออกใบใหม่ทันที กลิ่นดินสดชื่นพัดขึ้นมาจากพื้นโลก เหมือนธรรมชาติทั้งหมดกำลังถอนหายใจด้วยความโล่งอก ผู้นำเผ่าแทบไม่เชื่อสายตาตนเอง เขาก้าวถอยหนึ่งก้าว ดวงตาสั่นไหว เพราะคนตรงหน้า คือจิตแห่งสมดุล คือความหวัง คือผู้ที่เขาเคยคิดว่าไม่อาจกลับมา ท่าน ท่านกลับมาได้ เสียงของเขาแทบขาดหาย ทั้งเพราะความตื้นตัน และเพราะแสงของผู้พิทักษ์อบอุ่นจนแทบพูดไม่ออก ผู้พิทักษ์ยิ้มจางๆ ดวงตาเหลือบมองเงามืดบนท้องฟ้า ก่อนเขาจะเอ่ยเสียงหนักแน่น ข้าจากไปไม่ได้หากสมดุลยังถูกคุกคาม หญิงสาวที่ยืนข้างผู้นำเผ่า รู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลเข้าสู่ร่างของเธอ เหมือนมีสายลมหยุดนิ่งซึมเข้าหัวใจ เธอเงยหน้าขึ้น ท่าน มอบพลังนี้ให้เราใช่หรือไม่ ผู้พิทักษ์พยักหน้า ข้าจะไม่สู้เพียงลำพังอีกแล้ว ทั้งสองคือผู้สืบทอดแสงของข้า ทันใดนั้น เงามืดบนท้องฟ้าร้องคำรามสนั่น ร่างของมันหมุนพุ่งลงมาด้วยความเร็วเกินสายตาจะจับทัน ควันสีม่วงพุ่งออกจากปีก ท้องฟ้าสั่นเหมือนกำลังจะแตกเป็นเสี่ยง ผู้พิทักษ์ก้าวขึ้นสู่ฟ้า พื้นดินใต้เขาแยกเป็นรอยลึก ลมกระแทกเป็นคลื่น แสงทองพุ่งตามหลังเป็นทางยาว เขาสวนทางขึ้นไป ตรงเข้าหาเงามืดที่ดิ่งลงมา คนทั้งหมู่บ้านมองด้วยลมหายใจที่หยุดนิ่ง เพราะการปะทะครั้งนั้น จะตัดสินว่าฟ้ายังคงมีแสง หรือโลกจะตกสู่ความมืดที่ไร้จุดสิ้นสุด ลำแสงทองตัดกับลำแสงม่วง ชนกันตรงกลางฟ้า เสียงระเบิดดังก้องจนภูเขาทั้งลูกสะเทือน ประกายไฟหลุดออกเป็นเส้นยาว สว่างจนคนต้องหลับตา เมื่อแสงจางลงเล็กน้อย ภาพตรงหน้าทำให้ทุกคนต้องกลั้นหายใจ ผู้พิทักษ์กำลังถูกเงามืดบดขยี้ด้วยกำลังดิบมหาศาล แขนของเขาเริ่มแตกเป็นสะเก็ดแสง เสียงของเขาแผ่ว แต่ยังฝืนยืนสู้ ผู้นำเผ่าเห็นภาพนั้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดจากอก เขาตะโกนสุดเสียง ท่านพวกเราไม่ยอมให้ท่านสู้คนเดียวอีกต่อไป หญิงสาวจับมือเขานั่น แสงของทั้งคู่ปะทุขึ้นพร้อมกัน ลอยตัวขึ้นจากพื้น ทะยานสู่ท้องฟ้า พุ่งไปยังจุดที่ผู้พิทักษ์กำลังถูกกลืนทับ เงามืดหันขวับ ตาแต่ละคู่เบิกกว้าง เหมือนเพิ่งรู้ตัวว่า มนุษย์สองคนนี้ ไม่ได้เป็นเพียงผู้สืบทอดพลัง แต่เป็นกุญแจของบางสิ่งที่มันกลัวที่สุดตั้งแต่ยุคโบราณ และในวินาทีนั้นเอง ก่อนทั้งสามจะปะทะกันกลางฟ้า ผู้พิทักษ์เปล่งเสียงสุดท้ายที่สั่นสะเทือนจักรวาล ถึงเวลา เปิดผนึกแห่งแสงแท้จริง แสงทองจากผู้พิทักษ์พุ่งออกจากร่าง แตกกระจายเป็นลำแสงนับพัน แต่ละลำแสงเชื่อมเข้าไปยังหัวใจของผู้นำเผ่าและหญิงสาว พลังของพวกเขาสะท้อนกลับ รวมเป็นเส้นเดียว สว่างจนท้องฟ้าสีม่วงค่อยๆแตกเป็นร่อง เงามืดคำรามด้วยความเดือดดาล พยายามขยายปีกบดแสงนั้นให้จางหาย แต่ยิ่งมันต่อต้าน แสงก็ยิ่งสว่างขึ้น เหมือนโลกทั้งใบกำลังตอบโต้ ผู้นำเผ่าและหญิงสาวจับมือกัน ลำแสงจากทั้งสองพุ่งตรงไปสู่รอยแตกบนท้องฟ้า ผู้พิทักษ์ตามหลังพวกเขา เสียงของเขาหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิ พวกเจ้า คืออนาคตของโลก ในขณะเดียวกัน แสงทั้งสามสายหลอมรวมเข้าด้วยกัน เกิดเป็นลูกแก้วพลังบริสุทธิ์ หมุนด้วยแรงที่ไม่มีสิ่งใดหยุดได้ ลูกแก้วพุ่งทะลุกลางอกเงามืด ในวินาทีเดียวที่มันสัมผัส เสียงคำรามก็หยุดลง ปีกยักย้ายสั่นไหว แล้วสลายเป็นละอองสีม่วงลอยหายไปตามลม ความมืดที่ปกคลุมฟ้า แตกออกเหมือนกระจก แสงสีทองไหลผ่านรอยแตก ทำให้ท้องฟ้ากลับมาเป็นสีฟ้าใสครั้งแรกในหลายชั่วอายุคน ผู้พิทักษ์ค่อยๆลอยลงสู่พื้น ร่างของเขาเริ่มจาง เหมือนแสงที่กำลังจะกลับสู่ธรรมชาติ ผู้นำเผ่ารีบเข้าไปประคอง ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า ท่านต้องจากพวกเราไปอีกครั้งหรือ ผู้พิทักษ์ยิ้มอ่อน แต่มือบนไหล่ของชายหนุ่ม ไม่ใช่การจากลา แต่เป็นการส่งต่อ เขาหันไปมองหญิงสาว แสงในดวงตาของเธอเริ่มนิ่ง เต็มไปด้วยพลังแห่งความกรุณา โลกรอดได้เพราะพวกเจ้าเรียนรู้ที่จะยืนหยัด ร่างของผู้พิทักษ์ค่อยๆแตกเป็นเส้นแสงเล็กๆ ลอยสูงขึ้นไปสู่ท้องฟ้า ก่อนจะกระจายตัวเป็นดาวนับพัน ส่องสว่างระยิบระยับทั้งผืนฟ้า ผู้นำเผ่าและหญิงสาวเงยหน้ามอง ยืนท่ามกลางสายลมอุ่นที่พัดผ่าน เป็นลมที่แฝงด้วยเสียงกระซิบเบาๆของผู้พิทักษ์เท่านั้นที่พวกเขาได้ยิน ดูแลโลกนี้แทนข้า และให้มันงดงามยิ่งกว่าเดิม เมื่อแสงสุดท้ายไป หมู่บ้านเงียบสงบ ธรรมชาติกลับมามีชีวิต สัตว์ทุกชนิดออกจากที่หลบซ่อน แม่น้ำสะท้อนสีทองของอรุณใหม่ ผู้นำเผ่าหันไปมองหญิงสาว ดวงตาทั้งสองเต็มไปด้วยแรงศรัทธา เขาพูดเสียงหนักแน่น ต่อจากนี้ แสงที่ปกป้องโลกจะไม่ใช่ของเขาเพียงคนเดียว หญิงสาวยิ้ม แต่เป็นของพวกเราทุกคน ทั้งสองยกมือขึ้น ปล่อยแสงสีทองแผ่วเบาขึ้นสู่ฟ้า ไม่ใช่เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เพื่อประกาศว่าโลกใบนี้ ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่มนุษย์และธรรมชาติ จะเดินเคียงข้างกัน โดยมีแสงแห่งความหวังส่องนำทาง ไม่ใช่ด้วยผู้พิทักษ์องค์เดียว แต่ด้วยหัวใจของทุกชีวิตบนโลกนี้